ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัฒนียากิจแก้วค่ะ ชื่อเล่นโหน่งค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นแม่บ้านรายวัน แล้วก็เปิดร้านตามสั่งในบ้านค่ะ ในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างในจังหวัดของเพชรบุรีค่ะ ก็คือเกิดมาในฐานะครอบครัวที่มั่นคงเลยค่ะ เตี่ยค่ะ เขาเป็นมีโรคประจำตัวคือถุงถุงลมโป่งพองก่อน แล้วก็รักษาตัวอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ แล้วก็เสีย
พอเสียไป แม่ประมาณไม่ไม่ถึงร้อยวันนะคะเขาก็เสียชีวิตลงค่ะเหมือนกับเราอะไม่มีที่พึ่งแล้วไม่มีใครแล้วเพราะ กับพี่น้องก็ไม่ได้สนิทบังเอิญว่าเจอแฟนก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานเลย
ทุกวันนี้รายได้ก็มาจากการทำงานแม่บ้านกับแม่ครัวค่ะ เป็นแม่ครัวร้านอาหารกลางคืนค่ะ เป็นประเภทร้านเหล้าอะค่ะ เริ่มจากการเล่นแชร์ เปียร์แชร์มาสมมุติว่าได้หมื่นหนึ่งหนูก็เอาไปปล่อยกู้เพื่อเอาดอกเบี้ยมาส่งแชร์ทำได้ได้สักพักหนึ่งคนที่กู้อ่ะเขาโกงเขาหนีไปเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะ หนูก็เลยต้องรับภาระส่งแชร์ต่อ แต่ทีเนี้ยมันส่งไม่ไหว เพราะรายได้จากแม่ครัวมันแค่วันไม่ถึงห้าร้อย แล้วการส่งแชร์ของเราอ่ะวันหนึ่งหลายพัน
เธอหาทางออกด้วยการปลอมสลิปครับ
ความที่แบบเหมือนกับว่าเราวูบหนึ่งของการอ่ะก็เลยไปทำแบบปลอมสลิปอะค่ะ อันเนี้ยมันก็เป็นความผิดของหนู แบบไปเจอในกลุ่มอะค่ะ กลุ่มของใน Facebook อะค่ะ คนที่เขาโฆษณาเขาก็บอกว่าเหมือนจริงสลิปละสองร้อยเอาไปส่งหักหนี้รายวันหนี้แชร์ได้ หนูก็เลยลองมันเหมือนเราจนตอกอะแล้วก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปส่งแชร์วันนั้นอะเจ็ดพัน หนูก็เลยแบบให้เขาปลอมสลิปให้ทั้งหมด เจ็ดพัน บาท หกใบ ตามวงที่ต้องส่งในแชร์ค่ะ แล้วท้าวแชร์เขาก็จับได้เลยค่ะ วันนั้นเลย ก็คือเขาก็จะแจ้งความเลยค่ะ แบบว่าคือมันเป็นคดีอาญาอยู่แล้วปลอมปลอมแปลงเอกสารนะคะ ชั่วโมงนั้นหนูคิดแล้วว่าเออหนูยอมติดคุกอะพี่ แบบเออหนูต้องติดนะแบบ
เราก็ไม่รู้จะทำไงอะคือมันติดก็คือต้องติดอะคิดแบบไม่อยากทำอะไรแล้วอะคือต้องปล่อย ความผิดของเราเองอะคือมันไม่ได้มีใคร ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้นอกจากตัวเราเอง เราเป็นคนคิดน้อย เราอยากทำอะไรให้มันผ่านผ่านไปเราคิดแต่ว่าคงไม่มีใครจับได้ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ
คือเป็นคดีอาญาเลยแหละ แต่ทีเนี้ยหนูไกล่เกลี่ยกับท้าวแชร์เขาก็ให้โอกาส เพราะเขาก็สงสารว่าหนูมีลูกที่ต้องรับผิดชอบ เขาก็ให้หนูผ่อนเดือนละห้าพัน พอว่าคิดยอดของแชร์ออกมาแล้วที่หนูแบบเปียไปค่ะ ประมาณ สองแสนสาม หนี้เดิมคือหนูก็กู้หมวกกันน็อกอะค่ะ มาหมุนใช้จ่ายของหนูเองในบ้านนะคะ ก็คือจะมีหนี้หมวกกันน็อกแล้วก็หนี้ตรงเนี้ยค่ะ
ถ้าเราย้อนเวลาว่าเราเป็นคนอดทนตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงานมากกว่าทุกวันนี้ ใช้แรงแลกกับเงินนะคะไม่ไม่หวังแบบ สิ่งที่มันไปไปไม่ได้เหมือนกู้ ปล่อยเงินกู้ทำหวยทำแชร์ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องใช้แรงค่ะถ้าเราใช้แรงในการแลกเงินนะ ตอนนี้หนูรวยแล้วหนูไม่มาทุกข์แบบนี้ลูกเต้าหนูก็มีความสุขแล้วแต่นี้หนูเป็นคนแบบ คิดอะไรน้อยๆชอบสบาย อยากทำอะไรสบายๆง่ายๆซึ่งความเป็นจริงมันใช่แบบนั้นค่ะ มันต้องใช้แรงแลกค่ะทุกอย่าง
ผมขออนุญาตถามก่อนเลยได้ไหม
คุณโน
ถามนะฮะ
วงการปลอมสลิปเหรอ
ผมไม่ไม่สงสัยผมสงสัยเรื่องหนี้หมวกกันน็อก
ทำไมอ่ะ
ไปซื้อหมวกกันน็อกมา
ใช่ครับเป็นโชเอะใบละสี่ห้าจะบ้าเหรอ นี่หมวกกันน็อกไม่ใช่ยี่ห้อหมวกกันน็อกที่ไปซื้อมามันคือแก๊งที่แบบเขาหมวกกันน็อกเวลาเขาจะมาทวงเขาต้องใส่
เวลาเขามาทวงหนี้เขาจะใส่หมวกกันน็อกมา
ไม่เห็นหน้าแล้วเอาไม้ฟาดของพังพินาศหมด
เราไม่เห็นหน้าเขาไงแล้ว
ตกลงจะยืมเงินไปซื้อหมวกกันน็อกไหม
อันนี้ถามอันนี้ถามจากใจเลยนะ โง่หรือโง่เนี่ย
น่าจะรู้นั่งอยู่เฉยๆให้เขาด่าจนได้
พี่ป๋องเป็นมุกเป็นมุกใช่ไหม
โง่จริง
มุกตื้นๆจากน้ำทะเล
อ่ะมา
ตื้นๆจากน้ำทะเล
เอา
ชีวิต
ก็ชีวิตเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนมีพ่อแม่นี่โอเค
โอเคเป็นแบบ
พอคุณพ่อแม่เสียแล้วเป็นไงชีวิตเริ่ม
เริ่มตอนนั้นเลยเนอะตอนที่ชีวิตเปลี่ยนนะคะ
ก็ตอนที่พ่อแม่เสียคือเหมือนเหมือนเราเป็นคนอยู่กับพ่อแม่ตลอดอะค่ะมันก็เลยเหมือนกับเราเคว้งคว้างใช่แล้วเราก็สบายเป็นนิสัยที่แบบว่าอยู่แบบ เป็นลูกคนเล็กอะค่ะแล้วก็
พี่น้องกี่คน
หกคนค่ะ
หกคน
เป็นลูกคนสุดท้อง
ครับ
ก็เลย
คือเราก็เลยเหมือนแบบตอนมีคุณพ่อคุณแม่เราก็รู้สึกมั่นคงปลอดภัยชิวๆมีคนดูแลอะเนาะแต่พอไม่มีท่านปุ๊บเราก็เคว้งเลยทีนี้
ตอนนั้นตอนคุณพ่อแม่เสียเราอายุเท่าไหร่คะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าทำงาน
คนเล็กนะสามห้า
โตมาก
ที่เหลือนี่เป็น
โตแล้วแล้วเห็นบอกพอเจอเจอแฟนแล้วก็แต่งงานเลยเหรอ
อยู่กับแฟนเลย
อยู่แฟนเลย
ใช่ แฟนเขาบวชเพิ่งศึกมาแล้วก็เราเป็นคนเที่ยวค่ะกินเหล้าเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยไปเจอแฟนที่แบบในวงเหล้าอะค่ะ
วงเหล้าบ้านเพื่อน
ใช่ค่ะ
เพื่อนที่ skinhead มาเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือ skinhead แหละ
แฟนเพิ่งศึกมา แท้งไปสามคน
แท้งสามเลยเหรอ
ก่อนที่จะมีน้องคนนี้ค่ะ คือหมอแนะนำว่าควรเอาออก
ลูกหนี้ของเรายังมีเรื่องราวอีกเยอะนะครับเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับติดตามเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันนะครับแล้วกลับมาพบกันครับ ทีเด็ดลูกหนี้ เจอแฟนแล้วก็แต่งงานเลยเหรอ
อยู่กับแฟนเลย
อยู่แฟนเลย
ใช่
แล้วทำอะไรตอนนั้นทำอะไร
ตอนนั้นก็แบบทำงานงานกลางคืนนะคะเป็นพวกเด็กเสิร์ฟมั่ง
แล้วตอนตอนที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่นี่ทำอะไรนะคะตอน
ไปทำงานโรงงานที่สมุทรสาครแล้วพอมาเจอแฟนก็ออก
ก็ออกเลยแล้วก็ไปทำงานกลางคืนแทน
กลางคืนที่พวกร้านอาหารผับบาร์อะไรเงี้ยเหรอเคยเจอเขาไหมฮะเคยเจอไหม
เพชรบุรีค่ะ
มีไหมฮะมีไหมฮะ
เที่ยวคนละโซนเที่ยวคนละโซน
อ๋อคนละโซนเหรอ
จองของพี่โซนไหนคะ
อันนี้เขาอยู่แถวแถวไหน
จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรี
อยู่เพชรบุรี
เฮ้ยเราก็เพชรบุรีนี่
ผมเพชรบุรีตัดใหม่
เพชรบุรีใช่ไหม
ไปบ่อยเพชรบุรีตัดใหม่
แต่ก่อนแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ได้เที่ยวแล้ว
เหรอ
แต่บอกว่าอยู่เพชรบุรีแล้วก็เรียนจนจบปวสถูกไหมคะแล้วไปทำงานหาดใหญ่
เพราะว่าตอนนั้นตนปวสค่ะสมัครมันมีคนมารับสมัครที่วิไลค่ะว่าไปเป็น พี ซี ที่หาดใหญ่
โอ้ทำไมไปตั้งไกลอ่ะอยู่
นั่นน่ะสิ
อยากเที่ยว
อยากไปแหละอยากไปอยากไป
อยากไปอยากเที่ยว
นิดเดียว
วัยรุ่นต้องไปใช้ชีวิต
นิดเดียว
เหรอ
แล้วไม่ทำงานกับพ่อเพราะพ่อทำงานบริษัท
ที่บ้านที่บ้านเป็นแบบมันไม่ใช่เป็นผู้รับเหมาเป็นใหญ่อะค่ะเป็นผู้รับเหมาแบบ
รับงานใหม่
เล็กๆเนี่ยเหรอ
ไม่จ๊อบจ๊อบ
ไม่ค่อยมีเป็นแบบสมัยนี้ค่ะเป็นแบบเก่าเลยอะค่ะที่คือก็แค่รับมาแล้วก็มีคนงานอย่างเงี้ยค่ะไม่มีบัญชีไม่ได้มีอะไร
แล้วชื่อว่าอะไร
ทำอะไรทำอะไรรับเหมาก่อสร้าง
รับเหมา
เพชรปฐมหินขัดค่ะรับทำหินขัดอะค่ะ
อ๋อ
หินขัดตามพื้นที่สมัยก่อน
หินขัดคือไม่มีหินเรียงๆกันแต่เรียบ
ใช่ค่ะเป็นเป็นรุ่นเก่า
ที่เป็นลายหินแต่เรียบ
อยู่อำเภอ
อำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองเพชรบุรีค่ะ
เพราะว่าสงสัยไงว่าอยู่เพชรบุรีแล้วก็ไปทำงานหาดใหญ่
ใช่ค่ะ
ก็เลยงงว่าทำไมถึงไปไกลบ้าน
ก็นั่งรถต่อป้ายเดียว
นิดเดียว นิดเดียวจะมาเลแล้ว
ประดังประดัง
ไม่ช่วงแบบวัยรุ่นก็อยากไปใช้ชีวิตเอออยากได้มีประสบการณ์อะไรใดๆแบบนั้นก็ชิวๆไป
อยู่อยู่ยังไง
อยู่ทำอยู่สามสามปีกว่าค่ะ
ไปอยู่กับใคร
เช่าหอค่ะ
อ๋อก็อยู่หอ
อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะก็คือชอบเที่ยวค่ะเป็นคนชอบเที่ยว
ให้เงินเดือนเท่าไหร่
เดินทางได้เดินทาง
ตอนนั้นแค่แปดพันค่ะ
ตอนนั้น
สมัยนั้นค่ะ
ก็เยอะนะ
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
อ๋อได้เดินทางได้เดินทางอ่ะแต่จนกระทั่งสามสิบห้าเนาะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เสีย
พ่อแม่ก็ยังยังไม่เสีย
ยังไม่เสียค่ะพ่อแม่ยังแข็งแรงอยู่ค่ะก็คือเขาก็เลี้ยงแบบตามสบายอยากไปไหนก็ไปอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย
ให้อิสระ
ใช่ค่ะ
จนสามสิบห้าคุณพ่อคุณแม่เสียมีแฟนไปอยู่กับแฟนเลย
ใช่
โอเคคุณอาอยากทำเลยนะ
พี่อีกห้าคนทำอะไร
พี่พี่เป็นข้าราชการ
ทั้งหมดเลยเหรอ
สามคนและอีกสองคนก็เขาก็เป็นผู้รับเหมาคนนึงแต่ประสบอุบัติเหตุเขาก็เลยอยู่บ้านเฉยๆพี่คนนึงก็ ขายรถแต่ตอนเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็เลยไม่ได้ทำ
เป็นเซลล์ขาย
คือทุกคนแต่ละคนก็ดูต่างดูแลตัวเองกันมีครอบครัวกันหมดแล้ว
ที่บ้านไม่ได้เป็นครอบครัวที่แบบสนิทกันนะคะคือต่างคนต่างอยู่มาตั้งแต่แรก
อ๋อ
อ่ะแล้วพอคุณพ่อคุณแม่เสียตอนเราอายุสามสิบห้าตอนนั้นเราเจอแฟนที่ไหนอะคะ
ก็เจอแฟนที่บ้านเพื่อนค่ะแฟนเขาบวชเพิ่งสึกมาแล้วก็เราเป็นคนเที่ยวค่ะกินเหล้าเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยไปเจอแฟนที่แบบในวงเหล้าอะค่ะ
วงเหล้าบ้านเพื่อน
ใช่ค่ะ
เพื่อนที่ skinhead มาเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือ skinhead แหละ
แฟนเพิ่งสึกมา
skinhead ปกติเขา skin แต่หัวนะอันนี้ skin คิ้วด้วยเออแล้วเราก็เลยโอเคไปอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ค่ะยังไม่ได้แต่งอยู่กันก่อนเพราะว่าตอนนั้นไม่มีพ่อแม่แล้วก็คือไม่รู้จะยึดไม่มีที่
ก็ชิวๆแหละเราก็ไม่ได้อะไร
ก็อยู่กับเขาไปมันไม่มีที่แบบไม่
อยู่กับเขาแล้วทำงานอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นก็ยังทำงานก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำงานกลางคืนแบบหาเป็นโรงงานทำสามเดือนมั่งไม่ผ่านโปรก็ออกอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าคือมันไม่มีภาระทำไปอยู่ไปทำไม่ได้คิดอะไรยังไม่คิดก็คือสามสิบฝากก็ยังไม่คิด
แล้วเริ่มคิดได้เมื่อไหร่
มีท้องค่ะมีน้อง
เริ่มมีน้อง
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่มีน้องคะ
ประมาณห้าสามถึงห้าปีเนี่ยค่ะเพราะว่าก่อนมีก็คืออยู่เนี่ยก็คือแท้งไปสามคนค่ะ
โอ้ยแท้งสามเลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็มี
กับคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะมีแฟนมาคนเดียว
ทำไม
ทำไมแท้งเยอะ
มันเยอะจังอะ
แฟนกินเหล้าแล้วเราก็กินเหล้า
เราก็กิน
เราก็กินแฟนก็กินก็คือ
แล้วไม่รู้ว่าท้อง
สุขไม่ใช่ค่ะสุขภาพเดิมคือไม่แข็งแรงเดิมพอพอเลิกพอเลิกแล้วมามีน้องอ่ะมันก็เหมือนกับเด็กเขาไม่
คือไข่ไม่ไม่แข็งแรงแล้วก็เชื้อผู้ชายอาจจะไม่แข็งแรงมาเจอกัน
เองแล้วก็อีกท้องก่อนที่จะมีน้องคนนี้ค่ะคือหมอแนะนำว่าควรเอาออก
เอาเหรอ
อ๋อ
แล้วก็ฉีดยา
ก็คือขนาดหมอแนะนำว่าควรออกเราก็ยังอยากมีลูกอยู่
หนูก็เอาออกไปคนหนึ่งค่ะ
ก็ใช่แต่เราก็ยังอยากมี
อยากมี
อยากมีลูก
อยากมีค่ะ
แสดงว่าตอนมีน้องคนนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วคะสี่สิบแล้วไหม
สามสิบเกือบสามสิบแปด
เกือบสามแปด
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นตัวรูปร่างใหญ่แบบนี้ไหม
ก็ตัวเท่านี้ค่ะตัวแต่ว่าล่าสุดที่ว่าก่อนจะตัวเท่านี้คือร้อยยี่สิบกิโลค่ะ
โอ้
โอ้ตอนนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
แปดสิบห้าค่ะ
โอ้ก็ลดลงมาเยอะนะเนี่ย
ร้อยยี่สิบเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็มีลูกสองคน
ใช่
กับสามีคน
คนเดียวใช่ค่ะ
สองคน
แฟนมาคนเดียว
แต่ก่อนหน้าคือแท้งไปสามเลยนะ
แล้วสามีทำงานอะไรอะคะ
เป็นทำงานบริษัท
ลูกสองทำงานบริษัท
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรจริงจัง
ใช่ค่ะมีมาช่วงหลังก่อนที่จะมีน้องคนที่โตค่ะก็ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบุคคลเงินเดือนประมาณหมื่นแปด
โอ้ดีนี่
แต่ว่า
จริงก็อยู่มาได้แหละ
ก็อยู่ได้
ตอนนั้นยังไม่มีหนี้ยังไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ใช้จ่ายกันไปเรื่อยๆ
อ๋อแต่ว่าลูกคุณป่วยใช่ไหมที่คุณบอกลูกป่วย
เพราะว่า
ลูกคนโตเหรอคะ
ใช่ค่ะคนที่ป่วยค่ะคือน้องคนโตเพราะว่าตอนนั้นน่ะหนูทำงานโรงงานสารเคมีด้วยแล้วประกอบกับตัวเองก็ไม่ได้แข็งแรง ก็คือจะแบบน้องป่วยบ่อยอะค่ะเจ็ดวันเข้าโรงพยาบาลทีสามวันเข้าโรงพยาบาลที
เวลาป่วยคือเป็นยังไงอาการ
ตัวร้อนค่ะบางทีก็ตัวร้อนเป็นไข้บางทีก็ถ่ายท้อง
เป็นโรคอะไรเขาบอกเป็นโรคอะไร
ติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างนี้
ไม่นั้นตอนนั้นกี่ขวบลูกกี่ขวบที่ป่วยบ่อยๆ
แปดเดือนเก้าเดือนช่วงช่วงนี้เขาจะป่วยตอนตลอดเลยค่ะ แปดเก้าเดือนจนยังไม่ขวบ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นไข้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ท้องเสีย
เพราะว่าไปทำงานก็จ้างเนอร์เซอรี่อะเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่
โอ้
จนแบบว่ามันไม่ไหวแล้ววันหยุดเราใช้วันหยุดเฝ้าลูกหมดแล้วก็เลยจำใจลาออก
เออมาดูลูก
ใช่จดหวยเล่นแชร์แล้วก็ปล่อยกู้เอาเงินมาแล้วก็เอาไปปล่อยกู้
ปล่อยกู้คิดดอกเท่าไหร่
พันละร้อยค่ะรายวัน
ฮะ
ที่หนีไปอ่ะคนละแสนต้น
โอ้
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ เฟซบุ๊ก ทีเด็ดลูกหนี้กดสามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
ตอนท้องใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเราอะอายุเริ่มแบบเริ่มมากค่ะ ตอนนั้นเราทำงานโรงงานที่เป็นสารเคมีด้วยมันก็ประกอบกับว่าร่างกายเราก็ไม่ค่อยแข็งแรง พอคลอดออกมาความที่เขาป่วยทำให้เราต้องลาออกเพราะลูกเราป่วยบ่อยสามวันสี่วันเข้าโรงพยาบาลทีหนึ่งมันก็จะทำให้การทำงานของเราไม่ได้ราบรื่นนะคะกลายเป็นว่าเราก็ต้องออกจากงานอีกค่ะเพื่อมาดูแลน้องอะค่ะ
โอ้แล้วพอเรามาดูเองน้องแข็งแรงขึ้นไหมคะ
ก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่าเขาก็เริ่มโตขึ้นด้วยค่ะก็ภูมิคุ้มกันเขาก็มีมากขึ้นเพราะคนโตเนี่ยไม่ได้กินนมแม่เลย
อ๋อแต่ว่าพอมาดูเองปุ๊บลูกแข็งแรงขึ้นแต่เงินเรารายได้
รายได้ก็เราก็ไม่ได้เริ่มอายุเยอะแล้วสมัครงานก็ยาก
เออเราก็มีปัญหาด้านนี้เลย
ใช่ค่ะ
มันก็เริ่มต้นขึ้น
ใช่ค่ะ
จากที่ค่าใช้จ่ายไม่พอละ
ใช่ค่ะ
เพราะสามีหาคนเดียวแล้วตอนนั้นรายได้คนเดียวแล้ว
เราทำยังไง
ก็คือพอเวลาเราเป็นเงี้ยค่ะเราก็ไปอยากได้แบบเหมือนกับว่าเสริมอะช่วยในตัวเราเองด้วยช่วยสามีด้วยเล่นแชร์ค่ะ
อืม
เอาแล้วตอนนั้นที่เล่นเนี่ยเราเป็นแม่ครัวด้วยป่ะ
ก็เป็นแม่ครัวเริ่มหางานทำที่เป็นกลางคืนนะคะ
วงในในร้านน่ะเหรอ
ไม่ใช่ค่ะก็ตามเพื่อนตามคนรู้จักเป็นแชร์แบบมีแชร์แล้วก็จดหวย
จดหวย
จดหวยเล่นแชร์แล้วก็ปล่อยกู้เอาเงินมาปล่อยกู้
จดหวยนี่รายได้ยังไงฮะ
ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เรานี่ชอบ
เดี๋ยวนะเอาทีละอัน
แต่ละอย่าง
เอาทีละอัน เล่นแชร์ก่อนเล่นแชร์มันก็ต้องส่งส่งแชร์แล้วเอาเงินที่ไหนไปส่งอ่ะ
ก็ส่งไปก่อนค่ะก็เราก็ยังพอมีรายได้จากการเราทำงานก็เอาไปส่งไปส่ง
มีนิดนึงไปเล่นเท่าไหร่
กี่มือ
แต่มันหลายมือนี่
ใช่ตอนแรกๆก็นิดนิดเดียวก่อนค่ะ
นิดเดียว
สี่ห้าคน
วงหนึ่งก่อนหมายถึงว่าวงหนึ่งก่อนก็หมื่นหนึ่งก็ส่งแค่วันละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอ
หมื่น
แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆค่ะขยับไปสองวงสามวงสี่วงคือพอเราได้เงินมาปุ๊บเราเอาไปปล่อยกู้ได้
อ่ะ
แล้วก็มีรายได้ตรงนั้นเราความที่เราย่ามใจ
ก็คือเราอันนี้คือเราเปียใช่ไหม
ใช่
เปียเรา
เปียวน
รวบตึง
เปียรวบเปียได้เงินก้อนมา
ปล่อยกู้
เปียวงนู้นมาส่งวงนี้เปียวงนี้มาส่งวงนั้นวนไป
แล้วก็ไปปล่อยกู้ด้วย
แล้วก็เอาไปปล่อยกู้
ปล่อยกู้คิดดอกเท่าไหร่
พันละร้อยค่ะรายวัน
ฮะ
เดี๋ยวนะฮะ
นี่พูดปุ๊บนี่เขาปี๊ดเลยนะ
เคยได้ยินแต่ร้อยละยี่สิบอันนี้พันละร้อย
ก็ร้อยละสิบ
ก็ร้อยละสิบ
ร้อยละสิบ
แต่ว่ารายวัน
แต่เป็นรายวัน
วัน
หมายหมายความว่ายังไงอ่ะสมมติว่าหนูหนูมายืมหนูมายืมพี่โหน่ง
ยืมพันหนึ่ง
พันหนึ่งพันหนึ่งพี่
แล้วก็ส่ง
หักก่อนเลยให้ให้เกินเก้าร้อยป่ะ
ให้เก้าร้อย
เก้าร้อยให้เกินเก้าร้อยก่อน
แล้ว
วันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งถ้าหนูไม่มีหนึ่งพันมาคืน
ก็
หนูก็ต้องให้พี่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งไปเรื่อยๆอ๋อถ้าอย่างนี้มันเกินเกินสิบเปอร์เซ็นต์สิ
ๆไปเรื่อย
แน่นอน
เกิน
อ๋อโอเค
สิบต่อวัน
อันนี้ไม่ได้คิดเองนะคะเอามาจากแบบที่เขาทำทำ
โอเค
ศึกษามาเราศึกษามาดีโน
แล้วส่วนใหญ่ลูกหนี้เขาตรงเวลาไหม
แรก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 สี่คนเขาเขาดีมากเลยค่ะ
แรกๆดีมากลูกหนี้ดีมาก
แบบโหส่งมาจนแบบหนูอะแบบ
รวยเลย
ไม่ได้ถึงขั้นรวยค่ะเขาพอส่งแชร์ที่หนูเปียไป
แล้วหลังๆอะ
ก็หมุนได้
หนีไปสี่คนเลยค่ะ
ลูกหนี้หนีเราไปสี่คน
ตามหาไม่เจอ
อันนี้เจ้าหนี้ละ
คนที่มากู้คนคนที่มากู้ส่วนใหญ่เอาไปทำอะไร
ก็เขาก็เป็นแบบหนูเนี่ยแหละเล่นแชร์รายวันวนไปวนมาใช้ก็คือคบเพื่อนแต่แบบนี้
อยู่ในสังคม
เขากู้เท่าไหร่อ่ะ
วงเดียวกัน
เขากู้คนละเท่าไหร่อ่ะพี่โหน่ง
ที่หนีไปอ่ะก็ถ้าหนูถ้าหนงคิดแล้วอะค่ะคนละแสนต้น
โอ้โห วิเจ็บนะโดนหลายแสนนะ
โดนเยอะก็เล่นหลายวง
เป็นเป็นเป็นแสนเลยเหรอแล้วเราเอาเงินจากไหนไปให้เขาเป็นกู้เป็นแสนเลย
วนไปวนมาแล้วเขาก็ซื้อหวยนงด้วยค่ะแล้วเขาก็หนีไป
อ๋อมันทบหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะทั้งหวยทั้งแชร์ทั้ง
ก็ไม่เคยเจอกันอีกเลย
ไม่แล้วเราก็อยู่ใน
ไม่เจอแล้ว
เราก็อยู่ในวงวนแบบนี้แล้วเราไม่กลัวว่าแบบไม่เหมือนไม่ระแวงเขาไว้ก่อนเลยเหรอว่า
ตอนแรก
เธอจะเอาเงินที่ไหนมาคืนฉันล่ะมันเยอะขนาดนี้
คือเขาก็มีรายได้เหมือนเราเราก็หวังว่าเขาจะแบบเหมือน
ทั้งเอาเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะยังไม่ยังไม่ถึงก้าวข้ามเลยนะเอาแค่ไอ้วงแชร์แล้วก็ปล่อยกู้แล้วเขาเริ่มหนีอะไรเนี่ยนะสามีรู้เรื่องไหม
ไม่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะหนูไม่ได้บอก
เอาจะพูดออกอากาศไปเนี่ย
รู้แล้วนี่ไง
เดี๋ยวจะรู้แล้ว
สามีไม่รู้เลยไม่ปรึกษาไม่เลยเลยไม่บอก
ปรึกษาไม่ได้ค่ะเพราะว่าสามีเคยช่วยปิดหนี้รายวันแล้ว
โอ้โห
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ลูกหนี้คุณเยอะแค่ไหนเนี่ยลูกหนี้คุณที่คุณปล่อยเนี่ย
ทั้งหมด
สิบกว่าคนค่ะที่เป็นหวยด้วย
หวยนี่คือหวยใต้ดิน
ใช่หนูทำแต่เรื่องแบบนี้
นี่
อันนี้หนูอันนี้หนูยอมรับ
สาย dark
ในวงการแชร์มันมีคนปลอมสลิปมาเนิ่นนานแล้วค่ะ
อ๋อเหรอเขาทำกันอยู่แล้ว
เป็นที่รู้กัน
หนูอยากเอาตัวรอดแค่วันนี้วันนี้สมมติหนูทำวันนี้พรุ่งนี้หนูก็เปียร์แชร์ได้วงแสนแล้วคือถ้าวันนี้หนูรอดพรุ่งนี้หนูก็จะมีเงินหมุนหนูคิดแค่นี้
คุณน้องคงรู้ว่าผมเป็นคนเพชรบุรีเหมือนกัน ผม วันนี้ผมทุกข์ใจ